รู้สึกดีขึ้นไหมเจ้าหนู ฉันกำลังลองซ่อมแซมบางอย่างตรงนี้ดูนะ เฮ้ฟาวี่นายเอาประแจมาให้ฉันตรงนี้หน่อย ฉันเหมือนเลขาของนายโง่ๆขนาดนั้นเลยเหรอ เอาไปเลย เออขอบใจ เอาล่ะ เรียบร้อยแล้วล่ะ หวังว่าครั้งนี้มันคงใช้ได้ผลนะ เออหวังว่า ครั้งนี้ นี่นายลองมันมากี่ครั้งแล้วเนี่ยแสน แค่2 เท่าของ100 ครั้งเท่านั้นเองนะ ถ้าเด็กปีศาจตัวนั้นกลับมาได้ด้วยเองแล้วก็คงแย่แน่ ฉันแน่ใจว่าฉันพาเขาออกมาได้แน่นอน พวกนายควรปิดตาลงหน่อยนะ ฮะ อะไรกัน เป็นไปไม่ได้ เขาทำได้ไงกัน สวัสดี สวัสดี นายคิดถึงฉันไหม ตอนนี้มันไม่ใช่เวลามาเล่นมุกนะแกเตอร์ ตอนนี้เรามีปัญหาใหญ่มากเลยแหละ เราต้องการความช่วยเหลือจากนายให้มันสะดวกขึ้นนะ มุกตลกของแกโคตรน่าเกลียดเลย ฮะ มีอะไรเหรอเจ้าหนู โอ้ ไม่ต้องห่วงหรอกเจ้ามนุษย์ ฉันไม่ทำร้ายนายหรอก งั้นต้องขอร้องนายเรื่องหนึ่งนะ นายรู้ว่าดวงวิญญาณของมนุษย์มันอยู่ที่ไหนใช่ไหม ได้โปรดพาเราไปที่นั่นหน่อยนะ ด้วยความยินดี ไปกันเลย เอานี่ไป อะไร นี่นายเชื่อใจฉันเหรอ คงงั้นมั้ง นายใช้นี่ดีกว่าพวกเราแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันยังเกลียดนายอยู่นะ แล้วใครบอกว่าไม่ล่ะ คงจะคาดเดาได้แล้วสินะ ไม่เฮฮาเลยเหรอ แกคิดว่าแกจะมีโอกาสชนะแล้วก็แกคิดผิดแล้วล่ะ ฉันก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆเหมือนกัน จำได้ไหมว่าพวกนี้คืออะไร แกจะไม่เคยได้ใช้พลังแห่งความมุ่งมั่นที่ถูกสกัดมาจากอดีตอีกเลย ฉันตื่นเต้นและสิว่าพวกแกอยู่รอดได้นานแค่ไหน เข้ามาสิ จีให้มั่นใจว่านะว่าเก็บปุ่มนั้นไว้อย่างดี คุ้มกันเด็กด้วย อ่อนหน้า เอาไป เฮ้ย นี่ไง แบตเตอร์บัตเตอร์ยิงมัน โอ้ สวยละ ตอนนี้ด้วย เออ รอดูนี้นะ แค่เส้นใยโง่ๆที่จะทำอะไรจะได้เหรอ เอานี้ไป ฮ่าฮ่าฮ่า เออเกือบไปแล้ว เออเออ เออเออ ฮ่า เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ไม่เป็นไรเออ เอาไป ไม่มีทางหรอก เออเออ ฮะ ฮะ เอานี่ไป ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ฉันไม่ชอบใช้การโจมตีพิเศษที่แท้จริงของฉันก็เลยเพราะร่างกายจะเหนื่อยหลังจากนั้น แต่แกก็สมควรได้รับมัน ฮะ เฮ้ย จบสักที นายทำได้ดีมากเลยเซน เออ เฮ้ย ระวัง โอ้ เออ อะไรเมื่อกี้ ฉันมีคำถามสำหรับนายนะแอนเนล แต่มันปฏิเสธ นายรู้ไหมว่าสีดำหมายความว่าอะไร มันคือความเกลียดชังไงล่ะ และฉันมีมากพอที่จะแบ่งให้นายเลยล่ะ อี ฮะ เออ คุณขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครมา ฮะ คุณถูกเติมเต็มไปด้วยพลังแห่งปณิธาน คุณร้องขอความช่วยเหลือ คาร่า ดูนี่สิ มีเพลงออกมาจากรูปปั้นด้วยล่ะ เฮ้ คาร่า นี่ฉันเอง เพื่อนสนิทของเธอล่ะ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับ มาพากย์ครับ พากย์ไม่ดี พากย์แย่อะไรก็ขออภัยด้วยครับ ผมเพิ่งพากย์ครับ เดี๋ยวผมจะทำภาคต่อด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยครับ แล้วกดลูกกระดิ่งด้วยครับ โอเคครับ ผมเพิ่งฝึกพากย์ก็ไม่พากย์ไม่เก่งก็ขอโทษด้วยครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ติดตามด้วยเด้อ